เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ 27 สิงหาคม วันนี้กับข่าวแรกครับเรื่องตลาดซื้อขายมากันที่เรื่องของแบ็กซ้ายกันก่อน จากรายงานของ Sky Sports สื่อยักษ์ใหญ่ของอังกฤษได้ออกมาระบุว่าตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีชื่อของเซกิโอ เรกิลอนแบ็กซ้ายวัย 26 ปีของสเปอร์อยู่ในลิสต์การเสริมทัพในขณะที่ทีมมีปัญหาเรื่องตำแหน่งแบ็กซ้าย นอกจากนี้ครับทางฟาบริซิโอ โรมาโนก็ได้ออกมารายงานเพิ่มเติมนะครับว่าทางทัพปีศาจแดงของเรา มีการติดต่อเบื้องต้นกับเชลซีไปแล้วเพื่อขอยืมตัวมาร์คคูคูเรยาเข้ามาร่วมทีม อย่างไรก็ตามโรมาโนก็เผยเพิ่มเติมนะครับว่าทางทัพปีศาจแดงของเรานั้นมีตัวเลือกประมาณ 3-4 คนในตำแหน่งแบ็กซ้ายที่กำลังพิจารณาอยู่ณขณะนี้ครับและนอกจากนี้นะครับก็ยังมีรายงานเพิ่มเติมจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวสื่อท้องถิ่นของเมืองแมนเชสเตอร์ด้วยว่าการยืมตัวแบ็กซ้ายมาแก้ไขปัญหานั้นดีลกับเซกิโอ เรกิลอนแบ็กซ้ายจากสเปอร์ดูจะเป็นตัวเลือกที่เป็นไปได้มากกว่าจะเป็นมาร์กูกูเรยาแบ็กซ้ายจากเชลซีครับโดยเฉพาะกับเรื่องค่าเหนื่อยที่มาร์กูกูเรยารับกับเชลซีมากถึง 175,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ในขณะที่เซกิโอ เรกิลอนรับกับสเปอร์อยู่แค่ราว 48,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้น ซึ่งน้อยกว่ามาร์กูกูเรยากว่า 4 เท่าด้วยกันทำให้ทางกองทัพปีศาจแดงนะครับไม่น่าจะจ่ายสูงเกินไปสำหรับการแก้ไขปัญหาในระยะสั้นเท่านั้นและล่าสุดนะครับก็ยังมีรายงานเพิ่มเติมจากแกรมไบเล่นักข่าวจากไนตี้มินออกมาระบุว่านอกจากมาร์กูกูเรยาและก็เซกิโอ เรกิลอนที่เป็น2แคนดิเดตในการเสริมทัพของทัพปีศาจแดงในตำแหน่งแบ็กซ้ายนั้น ตอนนี้นะครับทางสโมสรแมนยูไนเต็ดก็ได้มองไปที่มาร์กอส อลองโซแบ็กซ้ายวัย 32 ปีของบาร์เซโลนาเข้ามาอยู่ในลิสต์การเสริมทัพเช่นกันทำให้ในช่วงโค้งสุดท้ายตลาดนักเตะรอบนี้นะครับแคนดิเดตตำแหน่งแบ็กซ้ายที่คาดว่าจะเข้ามาเสริมทัพมีด้วยกัน 3 รายเลยครับประกอบไปด้วยมาร์คกูเรยาเซกิโอ เรกิลอนและก็มาร์กอส อลองโซครับมากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโนกับดีลของโซฟยาน อัมราบัตโดยจากรายงานครับเผยว่าทางโซฟยาน อัมราบัตนั้นไม่เร่งรีบสำหรับการย้ายทีม เขาสามารถรอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้จนถึงวันสุดท้ายของตลาดนักเตะรอบนี้เลยครับรายงานต่อมาของฟาบริซิโอ โรมาโนนะครับกับดีลของดินเฮนเดอร์สันกันบ้าง วันนี้จากรายงานครับระบุว่าดินเฮนเดอร์สันจะเข้ารับการตรวจร่างกายกับคริสตัลพาเลสในวันนี้ครับโดยค่าตัวเบื้องต้นเนี่ยอยู่ที่ราว 20 ล้านปอนด์หรือว่า 15 บวก 5 ล้านปอนด์โดยแมนยูไนเต็ดนะครับใส่ออปชั่นได้รับส่วนแบ่งหากว่าคริสตัลพาเลสขายนักเตะได้ในอนาคต และก็อาจจะยังมีเงื่อนไขสัญญาการขายบางรายการที่ต้องถามกองทัพปีศาจแดงของเราก่อนครับว่าจะมีสัญญาส่วนไหนเพิ่มเติมเข้ามาบ้างกับการปล่อยตัวดินเฮนเดอร์สันให้กับทางพาเลสในครั้งนี้ครับกับเรื่องของนายทวารยังไม่จบนะครับมีรายงานเพิ่มเติมจากฟาบริซิโอ โรมาโนกับดีลของอันตาบายินเดียนายทวารจากเฟเนบาเช่หรือจากรายงานครับเผยว่าทางแมนยูไนเต็ดบรรลุข้อตกลงคว้าตัวอันตาบายินเดียนายทวารวัย 25 ปีของเฟเนบาเช่เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่าตัวในแพ็กเกจนะครับทั้งหมด 7 ล้านยูโรด้วยกันแบ่งเป็นค่าตัวรับประกันที่ 5 ล้านยูโรและก็ออปชั่นอีกประมาณ 2 ล้านยูโรตอนนี้ตัวนักเตะนะครับเดินทางมาถึงอังกฤษเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อเขารับการตรวจร่างกายและเซ็นสัญญาร่วมทีมส่วนในรายของดีนเฮนเดอร์สันนะครับจะเข้าร่วมสโมสรคริสตัลพาเลสในอีกกี่ชั่วโมงข้างหน้านี้ครับรายงานต่อมาของโรมาโน่นะครับกับดีลของดอนนี่ฟันเดอร์เบกกันบ้างวันนี้จากรายงานนะครับระบุว่า สโมสรเรอัลโซเซดาดจากสเปนนะครับตอนนี้ทำได้เพียงแค่การขอยืมตัวดอนนี่ฟันเดอร์เบกไปร่วมทีมเท่านั้น เนื่องจากว่าทีมดังจากสเปนทีมนี้ไม่ได้มีงบมากพอในการซื้อนักเตะแถมค่าเหนื่อยของดอนนี่ฟันเดอร์เบกก็สูงมากกว่า 120,000 ปอนด์ซะด้วยทำให้ตรงจุดนี้แหละครับคือสาเหตุที่ยังไม่มีข้อตกลงสักทีระหว่างแมนยูไนเต็ดกับเรอัลโซเซดาดอย่างไรก็ตามสโมสรก็ยังมีความเชื่อมั่นนะครับว่าในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดนักเตะรอบนี้จะยังมีอีกหลายสโมสรเข้ามาขอซื้อตัวดอนนี่ฟันเดอร์เบกไปร่วมทีมครับ มากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับรายงานของอารันนิกสันนักข่าวจาก Talk Sport โดยจากรายงานครับเผยว่าสโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ดยังคงหวังจะคว้าตัวแฮร์รี่แม็กไกวร์ไปร่วมทีมนะครับในช่วงท้ายตลาดนักเตะรอบนี้ด้วยการจะเพิ่มค่าเหนื่อยกับแม็กไกวร์พิจารณาเป็นพิเศษครับสำหรับการคว้าตัวไปร่วมทีม มากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับบทสัมภาษณ์ของเอริค เทนฮากหลังเกมเมื่อคืนนี้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์โดยเทนฮากนะครับได้ออกมาระบุว่าทีมน่ะเสียประตูง่ายไปหน่อยครับในช่วงต้นเกม แต่ก็ได้ชมจิตใจลูกทีมนะครับที่สามารถคัมแบ็กกลับมาคว้า 3 แต้มในเกมนี้ได้สำเร็จ นอกจากนี้ก็ยังได้ชมบรูโน่ แฟร์นันเดสนะครับว่าได้โชว์ผลงานที่เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพออกมาช่วยทีมอีกแล้ว โดยเอริค เทนฮากครับได้ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้ว่า ในเกมนี้เราเริ่มเกมได้อย่างเลวร้ายมากๆ แต่คาแรคเตอร์ของลูกทีมของผมนั้นก็สุดยอดจริงๆ เรารักษาความนิ่งและก็เยือกเย็นเอาไว้ได้ เราทำตามแผนการด้วยความเชื่อมั่น เราเล่นฟุตบอลที่ดีในหลายจังหวะ และเราก็ยิงได้ 3 ประตู และก็คัมแบ็กได้อย่างยอดเยี่ยมกับชัยชนะในเกมนี้ ด้วยความเคารพต่อนอตติงแฮมฟอเรสต์นะ เราไม่สามารถปล่อยให้เขายิงได้ 2 ประตูในลักษณะนั้นได้ เราแจกประตูง่ายดายเกินไปหน่อยจนน่าเหลือเชื่อเลยล่ะ แต่บางทีฟุตบอลมันก็เป็นแบบนี้ และก็อย่างที่บอกคือเรารักษาความนิ่งเอาไว้ได้ เราเคยเห็นทีมชุดนี้พลิกสถานการณ์กลับมาแล้ว วันนี้เราจำเป็นต้องทำให้ได้แบบนั้นอีกครั้ง ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่าย และต้องให้คำชมครั้งใหญ่เลยล่ะ แน่นอนเลยว่าบางจังหวะเราสามารถพัฒนาขึ้นได้นะ แต่โดยรวมแล้ว ทีมชุดนี้มีคาแรคเตอร์ที่ถูกต้องสำหรับการพลิกสถานการณ์ได้ตลอดเวลา โดยเฉพาะกับบรูโน่ ฟ r นันเดส วันนี้เขาโชว์ฟอร์มระดับท็อปในทุกด้าน ทั้งเรื่องการควบคุมอารมณ์ และการสร้างความแตกต่างในเกมรุก ผมนี่มีความสุขกับเขามากจริงๆ หลังจากนั้นเอริค เทนฮากก็ได้ออกมาพูดถึงการเปลี่ยนตัวราฟาเอล วารานออกมาตั้งแต่ช่วงพักครึ่งแรกครับ เนื่องจากว่าเจ้าตัวน่ะมีอาการบาดเจ็บ และเขาไม่อยากจะเสี่ยงใช้วารานในช่วงครึ่งหลังโดยเอริค เทนฮากนะครับได้ให้สัมภาษณ์ต่อถึงเรื่องนี้ว่าราฟาเอล วารานมีปัญหาเล็กน้อย ดังนั้นเราไม่อยากจะเสี่ยงให้เขามีอาการบาดเจ็บ เรามีแฮร์รี่แม็กไกวร์และก็วิกตอร์ลินเดเลิฟที่เป็นตัวแทนที่ดีอยู่แล้ว ดังนั้นเราเลยไม่อยากจะเสี่ยงทว่าในตอนนี้อาการของเขามันหนักขนาดไหนเราเองก็ยังไม่ทราบในตอนนี้นะ เราต้องรอผลตรวจอีกทีหนึ่งจากนั้นครับเอริค เทนฮากก็ได้ออกมาปิดท้ายนะครับว่าเขาต้องการนักเตะอย่างน้อย 2 คนในทุกตำแหน่งภายในสโมสร เนื่องจากว่าจะได้เกิดการแข่งขันภายในทีมอย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองครับโดยเอริค เทนฮากนะครับได้ให้สัมภาษณ์ต่อถึงเรื่องนี้ว่าที่แมนยูไนเต็ดเราทำงานร่วมกันทั้งสโมสร เรามีเป้าหมายเดียวกัน เราพยายามเต็มที่ 100% และการสื่อสารก็เป็นไปด้วยดีอย่างมากด้วย ส่วนในเคสของดีนเฮนเดอร์สันที่มีข่าวว่าจะย้ายทีมนั้น เราจะอัปเดตอีกทีนึงนะ เราเตรียมการได้ดีแล้วและทุกอย่างอยู่ในการควบคุมของเรา ถ้ามีการเสริมทัพไหนที่จำเป็นในการเพิ่มการแข่งขันภายในทีม ตลอดซีซั่นนี้มีเกมมากมายให้ลงเล่น เราต้องการผู้เล่นตำแหน่งละ 2 คน และในตำแหน่งนายทวารนั้นเราต้องการ 3 คนเป็นอย่างน้อยตามมาตรฐานของพรีเมียร์ลีก ดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีว่ามันจะเป็นแบบไหนกัน เรามาปิดท้ายกันที่ทัศนะของมาร์ตินคีโอนอดีตตำนานกองหลังของอาร์เซนอลนะครับที่ได้ออกมาระบุว่าผู้ตัดสินในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาก็คือสจวตแอดเวลตัดสินผิดพลาดนะครับกับจังหวะจ่ายลูกจุดโทษให้กับกองทัพปีศาจแดงของเราจนนำมาซึ่งประตูชัยเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปได้สำเร็จด้วยสกอร์3-2 ทั้งที่จังหวะนั้นเขามองว่ามาคัสแรดฟอร์ดพุ่งล้มต่างหากครับทั้งนี้จากทัศนะของมาร์ตินคีโอนนะครับได้ระบุถึงเรื่องนี้เอาไว้ว่าจังหวะนั้นผมคิดว่ามาคัสแรดฟอร์ดพุ่งล้มอย่างชัดเจนและสำหรับผมจังหวะนี้ไม่มีทางเป็นจุดโทษอย่างแน่นอนผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าทีมงานของกรรมการตัดสินใจแบบนั้นและก็มอบจุดโทษให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดการสัมผัสในจังหวะนี้เกิดขึ้นเนื่องจากมาคัสแรดฟอร์ดเป็นฝ่ายยกขาของเขาไปโดนคู่แข่งเองเพราะต้องการจะพุ่งล้มนั่นแหละสัปดาห์นี้เราเพิ่งได้ยินเรื่องที่ไมค์ดีนไม่ยอมแจ้งต่อห้อง VAR เพื่อปกป้องเพื่อนร่วมอาชีพและผมกำลังสงสัยว่าวันนี้ VAR พลาดอีกครั้งได้ยังไงกันแน่มันเป็นจังหวะที่ทำให้ผมน่าสงสัยกับการตัดสินของกรรมการอย่างมากผมตั้งตารอคอยวันที่ทีมงานของกรรมการจะสามารถสื่อสารเหตุผลและอธิบายเบื้องหลังการทำงานของห้อง VAR ได้อย่างโปร่งใสนะ หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผมและอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม